ชันนโรงหรือพึ่งจิว๋วแมลงในกลุ่มเดียวกับพึ่งแต่ไม่มีเหล็กในกําลังเก็บเกบสรน้นําหวานและยางไม้จากต้นไม้หลากชนิดในสวนเกษตรผสมผสานเนื้อที่แปดไร่ตําบลมะขามหลวงอาเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่เจ้าของสวนเพาะเลี้ยงชันนโรงเพื่อช่วยผสมเกสรพันธุ์ไม้ต่างๆโดยเลือกเลี้ยงสายพันธุ์รุ่งอรุณซึ่งเป็นสายพันธุ์ท้องถิ่นที่ทนอากาศหนาวได้ดี เมื่อรังชันนรงมีความสมบูรณ์ก็ได้เวลาเก็บนำพึ่งชันนรงก่อนจะนำไปบ่มและบรรจุขวดจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ลูกค้าส่วนใหญ่คือผู้รักสุขภาพนักกีฬาและผู้สูงวัยเขาจะเก็บยางของมะม่วงเนี่ยเอาไปทำเป็นกระป๋อน้ำหวานหลังจากนั้นมาปั๊บเนี่ยเขาก็าจะเอาน้ำหวานใส่เข้าไป นะครับพอชันนรงไปเก็บน้ำหวานเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะมีเอนไซม์ในการย่อยน้ำหวานหลังจากนั้นมาเอาน้ำหวานไปใส่ในกระเปะ๋ะซึ่งทําจากยางไม้แล้วก็ปิดฝาจะเกิดการหมักโดยธรรมชาติดังนั้นน้ำผึ้งชันนรงจะมีรสชาติหวานปนเปรี้ยวอีกหนึ่งวิธีในการขยายการตลาดน้ำผึ้งชนงันนรงคือการแปลร,รูปน้ำผึ้งชันนรงเป็นเม็ดบีดโดยเข้ารับการสนับสนุนทางวิชาการ จากนักวิจัยสาขาวิทยาการสมุนไพรคณะผลิตกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้วิธีการคือการสร้างกระบวนการให้น้ำพึ่งเกิดภาวะคงตัวเปลี่ยนจากน้ำพึ่งเป็นเจลโดยการใช้สารโซเดียมอัลจิเนตซึ่งเป็นสารสกัดจากสารายสีน้ำตาลผสมลงในน้ำพึ่งและใช้สารแคลเซียมคอรย์ยผสมน้ำต้มสุกและสีผสมอาหารเป็นสารเพิ่มความคงตัว โดยเมื่อหยดน้ำผึ้งผสมโซเดียมอัลจินตลงในสารละลายแคลเซียมคอไรด์น้ำผึ้งก็จะจับตัวเป็นเม็ดบีบสามารถนำไปเป็นส่วนผสมเครื่องดื่มหรือขนมหวานเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มอาจจะปรับเปลี่ยนปรับสูตรอีกสักนิดหน่อยนะคะคือตอนนี้ทางผู้ประกอบการเนี่ยต้องการที่จะให้อยู่ในรูปของลักษณะเหมือนลูกอมนะครับแล้วก็ทำการบรรจุในซองพลาสติก ที่เราสามารถแกะทานได้เลยนะครับมันก็จะง่ายต่อผู้บริโภคเองแล้วก็มันก็น่าจะสร้างความน่าสนใจให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับวิธีการแปรรูปน้ำพึ่งเป็นเม็ดบีบยังสามารถนำประยุกใช้กับผลิตภัณฑ์กเกษตรได้อีกหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้กาแฟหรือจะเป็นน้ำหอมจากดอกไม้ก็สามารถแปรรูปเป็นเม็ดบีบเพื่อใช้ประโยชน์ให้มีความหลากหลายสร้างมูลค่าเพิ่ม และขยายการตลาดไปสู่ผู้บริโภคได้มากขึ้นพยุงศัตว์ศรีวิชัยไทย PBS รายงาน